ปุ๋ยน้ำหมักแบบเต็มสูตร จะสามารถที่จะใช้บำรุงได้ครบทุกส่วนของต้นไม้ วิธีการทำหั่นทั้ง 3 อย่างแล้วเอาไปลงในถังผสม คือเราจะหั่นจากยอดมันสำปะหลังก่อน ยอดมันสำปะหลังเนี่ยจะให้เรื่องของไนโตรเจนที่สูง ต่อไปเราก็จะหั่นปลีกล้วย ปลีกล้วยนี่จะมีโพแทสเซียมสูง ตัวนี้เราก็เอามาทำจะได้ธาตุอาหารที่ใช้แทนโพแทสเซียมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะหั่นกล้วย หั่นทั้งเปลือกเลยนะครับ กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะครับเขาจะมีฟอสฟอรัสที่สูงนะครับ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาลงถังหมักรวมกันเลย ใช้มือคลุกให้เข้ากันก่อน ต่อไปเราก็จะเติมกากน้ำตาล 1 กิโล ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมจุลินทรีย์ EM เนี่ยลงไป 500 ซีซี เติม EM แล้วเราก็เติมน้ำ น้ำเนี่ยเราจะเติมให้ท่วมพอดีคนเพื่อให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายครับ หลังจากนี้เราก็จะใส่ในภาชนะที่เราจะหมักได้เลยนะครับเมื่อเรานำทุกอย่างใส่เข้าไปในไหแล้ว ต่อไปเราก็จะปิดไหด้วยเศษผ้าเก็บไว้ในที่ร่มหมัก 45 วัน โดยอัตราส่วนที่ใช้เนี่ยเราก็จะใช้อยู่ประมาณที่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นหรือผสมน้ำรดเนี่ยทำสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็พอใช้กับพืชได้ทุกชนิด